นี่คือ Bongo Cam จริงๆเหรอ Bongo Cam ส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้คลิปของคุณน่าดูขึ้นไปอีก ซึ่งในตอนแรกมันก็เป็นแค่แมวน้อยที่มีมือเป็นทรงกลม และทำได้เพียงทุบคีย์บอร์ดเท่านั้น ซึ่งในเวอร์ชันนั้นเราก็สามารถปรับแต่งมันได้พอสมควร แต่จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถ push limit ของมันไปได้อีกขั้นหนึ่ง Act ที่ หนึ่ง โปรแกรมที่ต้องใช้ โดยโปรแกรมที่เราจะต้องใช้มีตามนี้ OBS Studio Bong OBS Cat Plugin PNGTube Remix และโปรแกรมสุดท้าย Photopea โปรแกรมแรกโปรแกรมที่สำคัญที่สุด OBS Studio ซึ่งเราก็จะไม่ลงลึกกับโปรแกรมนี้สักเท่าไหร่ ทำการดาวน์โหลดจากลิงก์ใต้คลิป และทำการติดตั้ง OBS ให้เรียบร้อย หลักๆมันก็คือโปรแกรมที่เอาไว้ใช้อัดคลิปหรือสตรีมนั่นแหละ ซึ่งสาเหตุที่โปรแกรมนี้จำเป็นกับเราแบบสุดๆ ก็เป็นเพราะเราต้องการใช้ OBS Studio ในการลงส่วนประกอบสำคัญอย่าง Bong OBS Cat Plugin เหมือนเช่นเคยเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิป และเมื่อโหลดมาเรียบร้อยแล้วให้เปิดเข้าไปจนถึงจุดที่มีสามโฟลเดอร์และเปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไว้ หลังจากนั้นแวะไปคลิกขวาที่ไอคอน OBS แล้วกด Open File Location แล้วก็กดย้อนโฟลเดอร์จัดเก็บไป สอง ขั้น ทีนี้ก็กลับมาที่หน้าต่างเดิม แล้วก็ Copy โฟลเดอร์ทั้งหมด และมาคลิกขวาเพื่อทำการ Paste ในโฟลเดอร์ OBS Studio พอโหลดเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมปิดเปิด OBS และพอเปิดขึ้นมาใหม่ เวลาเรากดเพิ่มซอสก็จะมี Bong OBS Cat โผล่มาแล้ว โดยปลั๊กอินนี้ถ้าโหลดมาแบบปกติไม่ได้setting อะไรเยอะ มันก็จะคล้ายๆกับ Bongo Cam เวอร์ชันเก่าเลย เพียงแต่อันนี้ตอนเรากดคีย์บอร์ดเราจะสามารถกดแบบแยกปุ่มได้ แต่ถ้าเราอยากให้ตัวละครขยับตามที่เราพูด นั่นจะเป็นหน้าที่ของ PNGTube Remix เป็นอีกครั้งที่ต้องกลับลงไปกดลิงก์ใต้คลิปและทำการดาวน์โหลด PNGTube Remix พร้อมกับทำการแตกไฟล์และหาที่อยู่ให้โฟลเดอร์นี้ให้เรียบร้อย ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยก็สามารถทำได้หลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทำให้ตัวละครขยับได้ กระพริบตา มองตาม cursor ตรวจจับเสียงพูดแถมยังสามารถ lip sync ได้ค่อนข้างดีอีกด้วย และการที่เราจะสามารถวาดตัวละครของเราได้ เราก็จะต้องมีโปรแกรมในการวาดซะก่อน ซึ่งนั่นก็คือ Photopea โดย Photopea เนี่ยก็จะทำงานเหมือน Photoshop เลย เพียงแค่รันได้ในเว็บไซต์และสามารถเข้าถึงได้ทุกคนเท่านั้นเอง จะวาดและแก้ไขในเว็บไซต์หรือจะโหลดมาเปิดในเครื่องเพื่อความสะดวกก็ได้หมดเลย โดยในคลิปนี้ก็น่าจะสามารถแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นได้นิดหน่อย Act ที่ สอง ออกแบบตัวละคร หากต้องการเริ่มต้นจากศูนย์ให้ทำการลากไฟล์ right hand zone ที่สามารถโหลดได้ใน Discord เข้าไปใน Photopea หลังจากนั้นก็อย่าลืมลาก mouse zone เข้ามาด้วย ทีนี้ก็เพิ่ม layer ใหม่และเริ่มวาดตัวละครของคุณได้เลย โดย limit เนี่ยก็จะมีแค่ห้ามวาดแขนที่จับเมาส์เนี่ยเกินเส้นแดง วาดทับพอได้วาดเกินพอเลย จะวาดยังไงก็ได้หมดเลย ต่อไปก็คือการวาดเมาส์ซึ่งขอเหมือนกันเลยอย่าวาดเกินเส้นแดง ไม่งั้นเดี๋ยวเมาส์คุณจะแหว่งเอา และเมื่อมีเมาส์แล้วก็อย่าลืมวาดคลิกซ้ายและคลิกขวา โดยที่แต่ละอย่างเนี่ยอยู่คนละ layer นะ คลิกซ้ายก็อยู่ของคลิกซ้าย คลิกขวาก็อยู่ของคลิกขวา และสำหรับในมือข้างซ้ายหรือมือจับคีย์บอร์ด มือข้างนี้เนี่ยเราจะต้องวาดเยอะหน่อย หรือไม่ก็เอามืออันหลักมายืดแทน ส่วนจำนวนของรูปแบบมือเนี่ยก็คือจะนับตามจำนวนปุ่มของเราเลย อย่างใน template Stickman และ Hoodie Boy เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบห้า ปุ่มด้วยกัน นั่นก็หมายความว่าเราต้องวาดมือ สิบหก แบบ ที่เป็น สิบหก ก็เพราะว่าต้องบวกมือตอนไม่ทำอะไรเพิ่มไปด้วย และสำหรับในส่วนของคีย์บอร์ดเราก็จำเป็นที่ต้องวาดคีย์บอร์ดมาอย่างน้อยหนึ่งอัน แต่มันก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะตัวปลั๊กอิน Bongo Cat เนี่ยนอกจากเราจะกดคลิกและสามารถเปลี่ยนมือไปมาได้แล้ว มันจะมีอีก layer หนึ่งที่อยู่ด้านล่างมือด้วย ซึ่งก็คือ layer ของการกดแป้นพิมพ์นั่นเอง โดยในส่วนตรงนี้ก็คล้ายๆกับมือเลย แต่ทำแค่ สิบห้า รูปตามจำนวนปุ่มก็พอ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อกันที่ส่วนหัว ส่วนหัวเราสามารถแบ่งเป็นแบบ basic กับ advanced ได้ โดยในแบบ basic ให้ทำการแยกหัวตาปากคิ้ว และอย่าลืมวาดตาตอนปิดพร้อมกับปากในรูปทรงต่างๆด้วย ทีนี้สำหรับแบบ advanced อาจจะมีเพิ่มผมทั้ง layer เดียวและหลาย layer ของตกแต่งอื่นๆบนหัว ลบ layer ส่วนหัวให้มีรูของลูกตา และเอา layer ลูกตาไปอยู่ข้างหลังเพื่อให้ดูเหมือนตาจริงๆ คือจริงๆ ตรงนี้เนี่ยจะแต่งเติมเพิ่ม layer ไปยังไงก็ได้ ขอให้แยก layer อย่างถูกต้องก็พอ และสำหรับรายละเอียดสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องโต๊ะแผ่นรองเมาส์และส่วนตัวของตัวละคร Act ที่ สาม การ render ไฟล์ เอาล่ะ ในส่วนนี้ผมจะคิดว่าคุณออกแบบตัวละครและเตรียม layer ไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างจากไฟล์ template ของ Stickman ที่ผมให้ไป เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันที่ catbg.png ตรงนี้ถ้าออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมแนะนำให้เซฟไฟล์แยกอีกทีเลยนะ เอาไว้สำหรับ render โดยเฉพาะเลย อย่างแรกอย่าลืม crop ขนาด canvas ของเราด้วย ลากไฟล์ crop zone เข้ามาในโปรเจกต์ของเรา แล้วก็ทำการเลือกไปที่ Tool Magic Wand หรือกด W กดจิ้มตรงที่เป็นบริเวณสีเทา แล้วพอเราเลือกเขตสีเทาเรียบร้อย ก็ให้ทำการกด crop to หรือ C และกด enter สำหรับไฟล์นี้เราต้องการ layer โต๊ะคีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์และส่วนตัว เพราะฉะนั้นถ้าทำถูกต้องเรียบร้อยก็เซฟไฟล์ออกมาได้เลย โดยการกดไฟล์ export as และ PNG และอย่าลืมตรวจสอบด้วยไฟล์ของคุณชื่อ catbg.png เรียบร้อยแล้ว ไฟล์ต่อไป texture underscore ศูนย์ศูนย์ให้ทำการลากไฟล์ texture underscore template เข้ามาใน Photopea ในไฟล์นี้เนี่ยเราจะเห็นขอบแดงๆอยู่ สี่ จุดสำหรับมือขวา เมาส์คลิกขวา คลิกซ้าย ซึ่งก็คือตำแหน่งที่เราจะต้องลากมาวางให้ตรงนั่นเองกลับมาที่ไฟล์ template หลักทำการกดปุ่ม control และคลิกที่ mouse mouse zone right hand right hand zone รวมเป็นสี่ layer หลักๆด้วยกัน ทีนี้กดคลิกขวาและเลือก duplicate into และเลือก destination ไปที่ texture underscore template ทีนี้ไฟล์ของเราก็จะมาโผล่ใน texture underscore template เรียบร้อยทำการเลือก right hand และ right hand zone หลังจากนั้นก็ปรับขนาดให้เท่ากับเขตแดงใน template ตรงนี้ถ้าเราทำเลยไปนิดหน่อยก็สามารถกลับมาแก้ได้ตลอด แต่ก็อย่าลืมเซฟไฟล์เป็น .psd ด้วยล่ะ ทีนี้มาต่อที่ส่วนของเมาส์ลากเมาส์อันหลักไปไว้ตรงเมาส์ main และทำการคลิกขวาและ duplicate เมาส์เพิ่มมาอีก สอง อัน หลังจากนั้นก็ลากไปให้ตรงเขตแดงของเมาส์คลิกซ้ายและคลิกขวา แล้วมาเริ่มกันที่คลิกซ้าย ให้ทำการปิด layer ทั้งหมดและเปิดไว้แค่เมาส์ L ส่วนคลิกขวาก็ทำเหมือนกันเลยแต่เปิดไว้แค่เมาส์ R สุดท้ายอย่าลืมปิดโซนสีแดงด้านหลัง เท่านี้ก็ได้เวลาไปที่ไฟล์ export as PNG และตั้งชื่อไฟล์ว่า texture underscore ศูนย์ศูนย์ png ไฟล์ต่อไป left png ทั้งหมดเลย ในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้อง render ไฟล์ทั้งหมด สิบหก ไฟล์ด้วยกัน ไฟล์แรกคือไฟล์ left up png ไฟล์นี้คือมือหลักที่จะโชว์อยู่ตลอดเวลาตอนเราไม่กดปุ่มอะไรเลยทำการเปิด layer ที่ต้องการและไปที่ไฟล์ export as png และตั้งชื่อว่า left up png ที่เหลือก็แค่ render layer อื่นๆออกมา โดยถ้าออกแบบตาม template เนี่ยผมจะเปลี่ยนชื่อไว้เลยว่าตัวอักษรต้อง render เป็นเลขลำดับที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอา template ไปเขียนทับอย่าลืมเปลี่ยนชื่อของ layer ที่วาดให้ตรงกับ layer ที่ใช้เป็นตัวอย่างด้วย ที่เหลือก็แค่ไปที่ไฟล์ export as png และตั้งชื่อไฟล์ว่า left หนึ่ง png ทำอย่างนี้ สิบห้า รอบด้วยกัน จนเราได้ไฟล์ left หนึ่ง png ถึง left สิบห้า png ส่วนต่อไปโฟลเดอร์คีย์บอร์ดในส่วนนี้เนี่ยก็คือไฮไลท์เวลาเรากดคีย์บอร์ดนั่นเอง ซึ่งก็เหมือนกับการ render มือจับคีย์บอร์ดเลย เลือก layer หนึ่งในโฟลเดอร์คลิกไฮไลท์และเปิดไว้เพียง layer เดียว หลังจากนั้นก็ไปที่ไฟล์ export as png และตั้งชื่อว่า หนึ่ง png ไปเลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมกับทุก layer จนถึง layer space สิบห้า หรือก็คือ สิบห้า png นั่นเอง ส่วนต่อไปส่วนหัวไฟล์แต่ละอย่างในส่วนนี้เนี่ยคุณจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะขอแค่คุณจำได้ก็พอ หลักการง่ายๆในการ export หัวก็คืออยากให้ส่วนไหนแยกกับส่วนอื่น ก็อย่าลืม export แยกกันด้วย อย่างใน template ของ Stickman ตัวนี้ เราก็จะเป็นต้อง export แค่หัวส่วนหนึ่ง แค่ตาส่วนหนึ่ง แค่คิ้วส่วนหนึ่ง และแค่ปากส่วนหนึ่ง แต่ถ้าโมเดลของคุณละเอียดกว่านี้ เช่นอาจจะมีตาขาวหรือทรงผม ก็จะต้องปรับเปลี่ยนใบหน้าสักนิดหน่อย ให้มีรูสำหรับดวงตา หลักๆก็คือไปลองปรับแต่งกันดูเองได้เลย แต่สำหรับในส่วนปากถ้าเรา render ออกไปแค่ไฟล์เดียว โมเดลของเราจะทำได้แค่เปิดและปิดปากเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้ปากแบบ lip sync แล้วก็ผมก็มี template ไว้ให้เรียบร้อยในชื่อ lip sync psd สมมติว่าคุณวาดปากใหม่ทั้งหมดตาม template ที่ผมวาดไว้ และรวมเป็นโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วทำการคลิกขวา duplicate into และเลือก destination เป็น lipsync.psd และพอกลับมาที่ไฟล์ lipsync.psd ก็จะมีปากของเราโผล่มาแล้ว ต่อไปทำการ duplicate folder mouth อีก สิบสาม โฟลเดอร์ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็น หนึ่งถึงสิบสี่ ให้เรียบร้อย ทีนี้ก็ได้เวลาขยับปากให้เข้าที่ โดยการใช้ Magic Wand หรือปุ่ม W อย่าลืมติ๊กช่องด้านบนให้เป็น Contiguous และ Sample all layers เลือกไปที่ช่องสี่เหลี่ยมช่องแรก เช็คว่าเลือกลำดับโฟลเดอร์ถูกต้อง อย่างในตัวอย่างจะเป็นลำดับที่ หนึ่ง เท่านี้เราก็ select พื้นที่และเลือกโฟลเดอร์เรียบร้อย ต่อไปไปที่ Move to หรือกดตัว V และทำการกดปุ่ม Center Horizontally และ Center Vertically พอเรากด สอง ปุ่มนี้โฟลเดอร์ของเราก็จะอยู่ตรงกลางของสี่เหลี่ยมที่เราทำการ selection ไว้ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิม จัดการย้ายโฟลเดอร์ทั้ง สิบสี่ อันให้เข้าที่ ทีนี้ต่อไปก็คือมาเลือกเปิดปิดว่าเราต้องการปากส่วนไหนในช่องสี่เหลี่ยมนั้นๆ ถ้าทำครบเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ และเพียงเท่านี้เราก็ได้องค์ประกอบทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว Act ที่ สี่ ประกอบร่าง มาเริ่มกันที่โต๊ะและส่วนตัว กลับมาที่ไอคอน OBS คลิกขวาและ Open File Location เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดและเข้าสู่โฟลเดอร์ Bongo Cat ต่อด้วยโฟลเดอร์ Mode หลังจากนั้นทำการลากโฟลเดอร์ Stickman Template จากไฟล์ zip ที่สามารถโหลดได้ใน Discord เข้ามาในโฟลเดอร์ Mode และก่อนจะไปทำอย่างอื่น คลิกขวาที่ config.json และกด Edit in Notepad เริ่มพิมพ์หลัง quotation อันสุดท้าย เริ่มโดยการพิมพ์คอมมากด Enter และ Space Bar สี่ ครั้ง ต่อด้วยเครื่องหมาย quotation และชื่อของโฟลเดอร์ที่เราลากเข้ามา อย่างในตัวอย่างก็คือ Stickman Template และสุดท้ายก็ปิดด้วยเครื่องหมาย quotation เสร็จแล้วก็กด Ctrl S save ไฟล์นี้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ได้เวลาเข้ามาที่โฟลเดอร์ Stickman Template โดยถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนอะไรในโฟลเดอร์นี้เลย ตัว Bongo Cat ใน OBS ก็จะเป็นตัว Stickman ไร้หัวนั่นเอง แต่ถ้าคุณเตรียม Asset ของตัวละครของคุณมาเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มแปลงโฉม Stickman ให้กลายเป็นตัวละครของคุณกันเลย อย่างแรกทำการลากไฟล์ catbg.png ที่คุณ render เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ เข้ามายังโฟลเดอร์ Stickman Template โดยวางทับไฟล์อันเก่าไปเลย หลังจากนั้นก็ไปต่อกันที่โฟลเดอร์คีย์บอร์ด ครั้งนี้แวะไปลากไฟล์ Highlight Keyboard ที่คุณจัดเตรียมไว้ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้า โดยนำมาวางทับไฟล์เดิมไปเลย ทีนี้ก็ย้อนกลับมาแล้วไปต่อที่โฟลเดอร์ left hand ลากไฟล์ left.png ที่เรา render ไว้ทั้งหมดมาทับไฟล์ในโฟลเดอร์ left hand ให้เรียบร้อย และก็ได้เวลาย้อนกลับมาที่โฟลเดอร์โมเดลและลงลึกไปอีกกับโฟลเดอร์ cat right hand และต่อด้วย cat ori right hand จุดห้าหนึ่งสอง กลับไปลากไฟล์ texture underscore ศูนย์ ศูนย์ png ที่เรา render ไว้มาทับไฟล์ texture ศูนย์ ศูนย์ อันเก่าให้เรียบร้อย ที่เหลือก็อย่าลืมตรวจเช็คไฟล์ให้ดีว่าลากไฟล์มาทับครบถ้วนหรือเปล่า และถ้าครบถ้วนเรียบร้อยก็ได้เวลาไปเช็คใน OBS กดจิ้มสองทีเพื่อเข้ามาหน้า property เปลี่ยนโหมดเป็น stickman template และที่สำคัญอย่าลืมติ๊ก live ทู ดี ออกด้วย ที่เหลือก็แค่เช็คว่าโมเดลของเราสามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง คลิกซ้ายและคลิกขวาตรงตามความเป็นจริง กดคีย์บอร์ดปุ่มไหนโชว์ปุ่มนั้น และเพียงเท่านี้ส่วนตัวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วได้เวลาไปต่อกันที่ส่วนหัว หรือสำหรับบางคนอาจจะเป็นส่วนหน้า กลับมาที่โฟลเดอร์ PNGTuber Remix และทำการเปิด PNGTuber Remix exe แต่ถ้าอยากให้เปิดแบบสะดวกสะดวกหน่อย ก็สามารถ Copy Shortcut มาวางที่ Desktop ได้เลย และหลังจากที่โปรแกรม PNGTuber Remix เปิดขึ้นมา ให้กดไปที่ปุ่มบวก Add Sprite หลังจากนั้นก็ตามหาโฟลเดอร์จัดเก็บของเรา ถ้า Export จาก Photopea มาเลยก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนี่แหละ ทีนี้ก็ทำการเลือก Asset ส่วนหัวของเราทั้งหมด แล้วก็กด Open ได้เลย เท่านี้ไฟล์ของเราก็จะมาอยู่ใน PNGTuber Remix เรียบร้อย ต่อไปทำการเลื่อนเลเยอร์หัวขึ้นไปบนสุด คือโปรแกรมนี้บนสุดแปลว่าหลังสุดนะ หลังจากนั้นก็เลือกองค์ประกอบหน้าสี่เลเยอร์ที่เหลือ โดยการคลิกซ้ายพร้อมกับกด Shift แล้วก็ลากไปวางที่เลเยอร์หัว เพื่อเป็นการล็อกเลเยอร์องค์ประกอบหน้าไว้กับหัวของเรา เอาล่ะทีนี้ก็ได้เวลามาเซตปาก lip sync เลื่อนแถบเมนูไปจนสุดด้านขวา และกดเข้าไปที่แท็บที่มีชื่อว่า Test พอถึงตรงนี้ก็ทำการติ๊กถูกไปที่ Advanced Lip Sync และเพียงแค่นั้นปากของเราก็จะเหลือเพียงแค่อันเดียว อย่าลืมจัด position ปากให้ถูกต้อง เท่านี้ก็ได้เวลาไปต่อที่สเต็ปต่อไป กดเลือกไปที่ Layer Eye และเลื่อนแถบเมนูมาจนถึง Properties หลังจากนั้นก็มองหาหัวข้อ Reaction และเปลี่ยน Option Should Blink เป็น Open แล้วก็ไปกันต่อที่ Layer Eye Close แต่ครั้งนี้ตรง Should Blink ให้เลือกเป็น Close แทน เท่านี้โมเดลของเราก็จะสามารถกระพริบตาและ lip sync ได้แล้ว แต่อย่าหยุดอยู่แค่นั้นมาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับส่วนหัว โดยการเข้ามาที่แถบ Movement และทำการเลื่อนลงมาล่างสุดจนถึงหัวข้อ Follow Mouse และสำหรับ Follow Option ทั้ง Position และ Rotation ให้เลือกเป็น Mouse ทั้ง สอง อันไปเลย ทีนี้ก็ Set Range X และ Range Y เป็น ห้า เพื่อให้หัวของเราเนี่ยขยับตามเมาส์ ส่วน Min Rot ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก และ Max Rot ก็เป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์หก ทีนี้หัวของเราก็จะเอียงตามเมาส์ไปมาด้วย ต่อไปสำหรับคิ้วหรือ Eyebrow เลือก Follow Option ของ Position และ Rotation ให้เป็นเมาส์เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ Set Range X และ Range Y ไว้สัก สิบห้า แล้วก็จะเพิ่ม Min Rot ไว้สัก ศูนย์จุดศูนย์สอง พร้อมกับ Max Rot ที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง และสำหรับ Eye และ Eye Close สามารถเซตเหมือนกันได้เลย Set Follow Option Position เป็นเมาส์ แล้วก็ Set Range X และ Y เป็น สิบห้า ได้เลย ที่เหลือตอนนี้ก็แค่ส่วนของปาก เหมือนเช่นเคย Set Position และ Rotation เป็นเมาส์ Set Range X และ Y เป็น สิบห้า พร้อมกับ Min Rot และ Max Rot ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม และลบ ศูนย์จุดศูนย์สาม เท่านี้หัวของตัวละครเราก็สามารถขยับได้อย่างดูเป็นธรรมชาติแล้ว ที่เหลือตอนนี้ก็แค่ปรับแต่งอีกนิดหน่อยตามใจชอบ หรือถ้าอยากทำแบบผมในหน้าเมนูโมเดลพอเลื่อนมาถึง Mouth Open ก็ให้เลือกเป็น option One Bounce พร้อมกับ Bounce Amount ที่ หกสิบ และ Bounce Gravity ที่ สองพัน และถ้าเลื่อนลงมาอีกหน่อยก็จะเจอหัวข้อ Eye Animation ปรับความถี่ของการกระพริบตาได้ตามใจชอบ และถ้าเราติ๊กถูกที่ option Squish on Blink เวลาตัวละครของเรากระพริบตา ก็จะมีแอนิเมชันดุกดิกตามน้ำหนักที่เราเซตไว้ใน Squish Amount ซึ่งเอาจริงๆแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็โอเคแล้วล่ะ ทีนี้ก็เปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมด Preview เพื่อชื่นชมความเป็นธรรมชาติของผลงานของเรา คือสำหรับโปรแกรมนี้เนี่ย lip sync อาจจะไม่ perfect มาก แต่อย่างน้อยมันก็พอดูได้แล้วก็เป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะเพราะงั้นในเมื่อหัวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแวะไปที่ไฟล์และทำการ Save as File ให้เรียบร้อย Act ที่ ห้า พันเปอร์เซ็นต์ ในเวลากลับมาที่ OBS เริ่มโดยการกดบวกเพื่อเพิ่มซีนใหม่ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้แต่ผมแนะนำว่าเป็น Bongo Cam จะจำง่ายที่สุด หลังจากนั้นก็กดเข้าซีน Bongo Cam และทำการเพิ่มซอส Bong OBS Cat และเหมือนเดิมเลยจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้แค่อย่าซ้ำกับอย่างอื่นพอ อย่างผมก็ตั้งเป็น Bongo Cam แบบไม่มี space bar ทีนี้พอกดโอเคแล้วมีหน้า Property Pro ขึ้นมา ให้เปลี่ยนในช่องโหมดเป็นโมเดลที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็อย่าลืมติ๊ก Live ทู ดี ออกด้วย แล้วก็กดโอเคได้เลย ต่อไปก็จัด Bongo Cam ของเราให้เข้าที่ และเก็บขอบส่วนเกินด้วยการกด Alternate และลากเข้ามา กดคลิกลูกศรซ้ายขวาไปมา เพื่อเป็นการการันตีว่าอยู่ตรงกลางแน่ๆ เอาล่ะต่อไปก็ได้เวลาเอาส่วนหัวเข้ามาใน OBS กดปุ่มบวกและเพิ่ม Source Game Capture จะตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่สะดวกเลย และพอกดโอเคในหน้า Property ให้เปลี่ยนโหมดเป็น Capture Specific Window แล้วก็เลือก Window เป็น PNGTuber Remix และถ้าใครติดปัญหาแบบผมที่ PNGTuber มันไม่โผล่ขึ้นมา ลอง Transition สลับหน้าจอดูก่อน ทีนี้เมื่อเราได้ Source PNGTuber มาแล้ว และมันดันกลับหัวอยู่ คุณก็สามารถหมุน Source พร้อมกับคลิกขวา Transform เพื่อทำให้ Source ของคุณเนี่ยกลับมาถูกด้านได้ ทีนี้ต่อไปก็ได้เวลากลับไปที่โปรแกรม PNGTuber Remix และเข้าไปที่ บี จี Color ในแถบด้านบน แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น Green พอกลับมาใน OBS ก็เลือก Source PNGTuber และกด Filter หลังจากนั้นกดบวก Effect Filter และลากเมาส์ขึ้นมาด้านบนจนถึง Chroma Key ทีนี้พอกดโอเค background สีเขียวก็จะหายไปแล้ว แต่ในเคสที่โมเดลเหลือขอบเขียวนิดหน่อย คุณก็สามารถมาปรับตรงแถบ Similarity และ Smoothness ได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สามารถกด close ได้เลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ปรับขนาดหัวให้เข้าที่ เท่านี้ซีน Bongo Cam ของคุณก็สมบูรณ์เรียบร้อย ต่อไปถ้าอยากให้ซีนไหนมี Bongo Cam ของคุณอยู่ ก็กลับไปที่ซีนนั้นๆ หลังจากนั้นก็กดบวกที่ source และเพิ่มซีน แล้วก็เลือกไปที่ซีน Bongo Cam และกดโอเคได้เลย เพียงแค่นี้ Bongo Cam ก็จะมาอยู่ในซีนของคุณเรียบร้อย ที่เหลือก็แค่กด Alternate และลากขอบเข้ามา ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเวลาลากไปลากมาจะได้สะดวกหน่อย อยากจะปรับขนาดหรือไว้ตรงไหนหลังจากนี้ก็แล้วแต่ใจคุณเลยอ๋อแล้วก็ถ้าอยากให้เมาส์เนี่ยมันขยับตามที่ตัวละครคุณมอง อย่าลืมติ๊กเมาส์ horizontal flip ในหน้า property ของ Bongo Cam ออกด้วย เท่านี้เมาส์ของคุณก็จะขยับตามที่ตัวละครคุณมองเรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการปรับแต่ง Bongo Cam หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ Act ที่ หก คำขอบคุณ เอาล่ะหลังจากนี้จะเป็นช่วงแจกของกันแล้วสำหรับใครที่ยังคิด character ของตัวเองยังไม่ออก ผมก็มีของขวัญมาให้พวกคุณด้วยไม่ว่าจะเป็น template stickman ทำแบบสำเร็จรูปและแบบที่ไป custom เองได้เลย ผมก็มีเตรียมไว้ให้ทุกรูปแบบ และยังไม่หมดแค่นั้น ผมยังมี hoodie boy ที่โผล่ในคลิปแจกให้คุณอีกด้วย และเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นแบบสำเร็จรูป หรือไฟล์ที่เอาไว้ใช้ปรับแต่ง ผมก็มีให้ครบเลย ลองไปงัดแงะปรับแต่งในไฟล์ พี เอส ดี ได้เลย หรือไม่ก็เผื่อไว้ใช้เป็น template ในการออกแบบก็ได้ และสำหรับไฟล์พวกนี้เนี่ยคุณก็สามารถโหลดได้ใน Discord เลย เพียงแค่เข้าร่วม Discord ชาวแซลมอนและไปต่อที่ห้องแจกไฟล์ หลังจากนั้นก็คลิกเพื่อไปหน้าโหลดไฟล์ และพอมาถึงใน Google Drive ต้องการไฟล์ไหนก็สามารถเลือกโหลดเอาได้เลย แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือติดตรงไหน ก็สามารถพิมพ์ถามมาใน Discord ได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่ผมสอนไปในคลิปนี้ก็ไม่ใช่ potential ทั้งหมดในการปรับแต่งนะ คืออย่าง PNGTuber Remix เนี่ยมันก็ยังสามารถปรับแต่งได้อีกเยอะมากๆ ซึ่งรวมถึง plugin Bongo Cam ด้วย ลองไปแงะไฟล์ config กันดูได้ หลักๆในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนเท่าที่ผมใช้เท่านั้นเอง ผมเชื่อว่าเพียงแค่นี้เนี่ยก็สามารถทำให้คุณสรรสร้างคอนเทนต์ดีๆออกมาได้แล้วสำหรับผมที่ใช้ Bongo Cam มาตลอด สี่ ปี มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญหลักของช่องผมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่อัดคลิปหรือสตรีม Bongo Cam ก็ช่วยสร้างสีสันในช่องผมมาโดยตลอด เพราะงั้นผมเชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ถ้าคุณอยากทำคอนเทนต์มาโดยตลอดแล้วก็ลองดูสักตั้งก็ไม่เสียหาย เพราะอย่างเดียวถ้าหยิบ template ไปใช้ก็อย่าลืมไว้ให้เครดิตกันด้วย เพื่อว่าคนที่อยากทำตามเขาจะได้รู้ว่าต้องหาที่ไหน เพราะงั้นถ้าคุณออกแบบตัวละครของคุณเรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่าลืมเอามาแชร์มาอวดกันใน Discord ด้วย สุดท้ายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีสำหรับคุณ ถึงแม้จะรอ tutorial นี้นานเกินไปหน่อย ผมก็ขอบคุณทุกคนที่รอมาจนถึงวันนี้ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมที่ทำ tutorial แบบนี้ออกมา ก็สามารถกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ และเพื่ออยากจะลองไปดู Bongo Cam ใน action ก็แวะไปดูใน live stream ของผมได้นะ อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ และหวังว่าจะใช้ Bongo Cam อย่างสนุกสนานสำหรับตอนนี้ขอขอบคุณที่รับชม และโชคดีครับ ไหนๆก็ไหนๆถ้าดูจบแล้วอย่าลืมพิมพ์ว่าแซลมอน